ครับ สวัสดีครับ จากช่อง Big Amo Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นด่านที่เขาอัปเดตใหม่ที่ว่าตีแล้วได้ม้วนคัมภีร์ไปสร้าง อุปกรณ์ใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของด่าน 10 ใจนี่ อันนี้คืออัตราเรทที่ว่า ได้ของนะ คือบางคนจะจัด 4 ตัวลงเลยก็ได้ หรือจะมีตัวนำ ก่อนก็ได้ นี่เป็นวัตถุดิบในการ สร้าง status ของอุปกรณ์นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของผม ตัวของผมตอนนี้ในตระกูลอุจิวะที่ว่าเขากำหนด ตัวโบนัสมาให้เนี่ย ผมไม่มี ulti เลยสักตัวนะ แต่ว่า ไอ้มาดาระร่างผีเนี่ย skill ครบแล้วก็ เวล skill ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ ส่วนตัวอื่นนี่ อันนี้มี2 skill ชิซุยมี2 skill ที่เหลือนี่ skill เดียว มาดาระมี skill เดียว ไว้เอาแต้มเฉยๆครับ เอาของ นอกนั้นก็จะเป็นโอบิโตะไม่มีเลย ผมไม่ได้ใส่ skill นะ ผมเอาตัวเปล่าไปเลยนะ เพราะว่า เทคนิคผมตอนนี้เนี่ยผมจะเป็นสำหรับคนที่ไม่มี ulti ผมจะเอาตัวนำเป็นตัว heal ไม่ก็ ตัว heal ไม่ก็ตัวเพิ่มเลือดนะ อย่างซากุระกับนารุโตะที่มาใหม่นี่ ซากุระสงครามกับ โตะ7โตะรุ่น7 <coughs> นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปลองตีแบบโตะ7นำก่อนนะครับ เดี๋ยวจบแมตช์นี้ก็จะเป็นซากุระร่างสงครามเป็นตัวตามนำด้วย นี่ นำด้วยมาดาระ เดี๋ยวแมตช์แรกเนี่ยเอาเป็นนารุโตะ7วิถีก่อน เอ้ย นารุโตะ7โคคังเงะรุ่นที่7มันจะทำให้ตัวโบนัสเราไม่ตายนะครับ มันจะช่วยดันไปถึงสุดได้ ส่วนเรื่องของที่ได้อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนจบเกม เห็นไหม ถ้าเรากด skill วิ่งเนี่ยมันคือจะ heal ให้ทั้งทีมเลย เพื่อเราจะเลือดไม่ลดเลยนะครับ เกมจบเร็วด้วย จบเร็วทั้งคู่เลย เดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู เสียเวลากับไอ้หน้ากากขาวนิดนึง นี่ ulti ใส่ แล้วก็กด skill heal สวน ไม่ตายนะครับ เหมือนความเร็วในการจบเกมก็จะมีผลกับของที่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ม้วนคัมภีร์อยู่ เดี๋ยวลองมาดูตานี้เนี่ยว่ามันจะได้หรือเปล่า บางทีมันก็ได้ไม่ได้นะครับ อันติไม่โดน โอเค เดี๋ยวไปดูของกันได้คัมภีร์หรือเปล่า
火影として負けるわけにはいかねえ。
ไม่ได้นะครับ สงสัยทำเวลาไม่ดีเท่าก่อนหน้านี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวตามเราเป็นซากุระสงครามนะ แล้วก็นำด้วยตัวที่เก่งที่สุดของตัวโบนัสของผมก็จะเป็นมาดาระร่างผี มาดาระร่างผีเนี่ย ผมเนี่ยอยากได้อันติมากเลย เพราะว่า รหัสเก่าผมมาดาระร่างผีนี่ผม ขึ้นระดับ A ตัวแรกเลย อันติมัน recover CP ด้วยนะ ชอบมาก แต่เสียดายรหัสมันหาย นี่ อันนี้นำไปเลย เราอัด skill อย่างเดียวเลยมาดาระ มานาไม่ CP ไม่หมดแน่นอน ก็ ซากุระมันจะคอยฮิวให้นะ ถ้าเลือดลด ถ้ามันเห็นว่าเลือดลดนี่มันจะคอยฮิวให้ตลอด ก็เกมเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าผมเอามาดาระนำ skill ยัดอย่างเดียว เลือดมันจะไม่เต็มตลอดเหมือนนารูโตะนำนะ เพราะว่าผมควบคุมซากุระไม่ได้ มันแล้วแต่ คอมพิวเตอร์ว่ามันจะ ฮิวให้ตอนไหน เราเล่นเป็นตัวตามที่ดี ยัดอย่างเดียว skill ไม่ต้องกลัวเปลือง CP เหลือเฟือ skill ไฟเราก็ใบ้นะ เราเน้น skill ไฟใส่ไปก่อน อัดไฟไปเลยใบ้เรียบร้อย ทำอะไรไม่ได้ตาย โอเคนะครับ ก็จบกันกับ 2 เทคนิคในการสำหรับคนที่ไม่มี ที่สุ่มไม่ได้นะ อย่างเช่นผมสุ่มไปแล้วนะ ผมสุ่มไม่ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปลง สุ่มไปแล้วไม่ได้ ulti สักตัวเลย ได้แต่ skill ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็